แกสวัสดีที่กันด้วยนะคะ เราก็อยู่กับแมปผี ที่ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า ทางตัน ไปทางนี้ละกัน เนี่ยอะไรสีชมพูชมพูอ่ะ มันมีสีชมพูสีเหลืองสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินเราเห็นแค่นี้ เนี่ยสีชมพูเนี่ยคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ ผีอยู่ไหนอ่ะ โอเคมาแล้ว เฮ้ย สีน้ำเงิน มาได้ยังไงเมื่อกี้ไม่มี เดี๋ยว ทางตัน เนี่ย อะไรอ่ะ มีสีเขียวด้วย มีสีเขียวด้วย อุ๊ย มาได้ยังไง มันคืออะไร เราไม่รู้ เดี๋ยว อันนี้สีชมพู มันคืออะไรล่ะ มันกดได้ไหม กดไม่ได้ เราวนมาที่เดิมหรือเปล่า เฮ้ย สีฟ้า ผีอยู่ไหน ผีอยู่ไหน ผีไปไหน พี่ โอ๊ย ตกใจ ผีไปไหน ผี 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 อยู่ไหน เฮ้ยเราวนมาที่เดิมอ่ะ เฮ้ย ค้างค่ะ เฮ้ย ติดอะไร เอา วนมาที่เดิม มันไปทางนี้ เออ ไป ไม่ไปแล้ว ว้าย ลืมบอก แมปเนี้ยห้ามมองหน้าผี มันจะไล่อะไรอ่ะ เพื่อนหรือว่าผี อ้าว อ้าว ว่าผี เพราะผีมันเป็นตัวสีดำ
นะ
เมื่อกี้อ่ะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนมันเป็นสีดำคิดว่าผี
ก็มีแต่คนทำเป็น ดำดำอ่ะ เพราะมันเป็นแบบ เราก็เคยเจอเหมือนกัน
แล้วเพื่อนมาอยู่ข้างหลังอ่ะตกใจอ่ะ
น่ากลัว น่ากลัว ดำดำก็น่ากลัวนะพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เราคุยกันนะ เฮ้ย ไม่แล้วเมื่อกี้คือแบบมันวิ่งเร็วอ่ะอุ๊ย แล้วเมื่อกี้มันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะคิดว่าผีอ่ะ เพราะว่ามันมีที่ที่หนึ่งที่มันจะทำให้เราวิ่งเร็วไงแล้วคิดว่าผี แบบ สะดุ้ง ทำไมเพื่อนวิ่งเร็วจังเลย ตกใจมาก เมื่อกี้ เดี๋ยวแล้วเพื่อนวิ่งเร็วได้ยังไง
เออที่ไหนดูหน่อย
อ๋อรู้แล้ว เพื่อนอาจจะซื้อ game pass หรือเปล่า game pass มีที่วิ่งเร็วหรือเปล่าไม่รู้อะไม่ได้ดู
ดูหน่อยเพื่อจะได้
เพื่อนไปแล้ววิ่งเร็วมากเลย
ฉันว่าไม่ใช่แล้ว
ทุกคน คือแบบ ตกใจ อุ้ยมีสีส้ม มีสีส้มด้วย เดี๋ยว มันวิ่งเร็วอ่ะถ้าวิ่งช้าเราไม่กลัวนะ แต่เดี๋ยว ผีมันวิ่งช้า เราไม่กลัวผีเพราะผีมันวิ่งช้าแต่ว่าเพื่อนอะวิ่งเร็วอะมันเป็นตรงที่มันวิ่งเร็วหรือเปล่าอะเพราะเราเคยไปแล้วมันทำให้วิ่งเร็ว แล้วแบบ เฮ้ยว้าย เฮ้ย ตายได้ยังไง ตายได้ยังไง
ไม่
ไม่เห็นมีตัวอะไรมาเลย
จะรู้แล้ว
หรือ
ผีมันเครื่องหด
เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคนเราจะตัดบางตอนออกไปนะ เพราะว่ามันคลิปยาวมาก ชิมเงิน แล้วมันคืออะไรเนี่ย มันเป็นลูกศรอะอุ๊ย อะไรอะ เอ้ย เจอเพื่อนและอุ่นใจแล้ว จะได้อยู่กับเพื่อน จะได้ไม่ต้องไปหาผีคนเดียว ไปล่าท้าผีคนเดียว เอ้ย เสียงกึกกึกกึกอะ เนี่ย มันยังไม่หายเลย เสียงอะไร เพื่อนไปดิ เดี๋ยวเรานำก็ได้ถ้าเพื่อนไม่อยากนำ มาดิ นี่ไง เจอคนค้างแล้วหนึ่ง เจอคนค้างแล้วหนึ่ง อุ้ย อ้าว ถ้าเรามองหน้าผีมันจะตาย แล้วผีก็จะไล่ตามเรามา ตกใจ หรือว่าเราวนมาที่เดิมถึงได้เจอเพื่อน อะไรไม่มี ถ้ากลัวก็ไม่ต้องเล่นเลย อะไรเดินถอยหลังทำไม สรุปจะไปทางไหน โอ๊ย ไปดิ ไปดิ เอา ที่ไม่ได้อัดคลิปเจอบ่อยมาก แต่พออัดคลิป ไม่เจอสักตัว เจอแต่เพื่อน เจอแต่เพื่อนตัวดำๆรู้ว่าผีมันไปแล้ว สรุปวันนี้จะได้อัดคลิปไหม มันต้องอัดไหม
มันสามารถใหญ่กว่านี้
โอ้ย เดี๋ยว รอด้วยอ้าวหาย ทำไมเดินเร็วกันจังเลยเพื่อนเนี่ยอ๋อน้อยไม่ทันแล้ว ผีออกเกมไปแล้ว แล้วผีมันตายไปแล้วหรือออกเกมไปแล้วอุ้ย reset เหรอ มัน reset เหรอ อะไรอ่ะno อะไรเนี่ย อุ้ยคนเดียวเลย คนที่ อุ้ย คนเนี้ย X X อ่ะ X X อ่ะหน้าเป็นตายอ่ะ ที่บอกว่าแปลว่าเราต้องไปหาใช่ไหมเราจะได้เจอผี แบบ เฮ้ยเจอเพื่อนอีกแล้วเจอบ่อยมากเลยนะเจอแต่เพื่อนแต่ว่าไม่เจอผีเลยอ่ะ อุ้ยเพื่อนเก็บอะไรอ่ะเก็บอะไร อ๋อมันคือที่วิ่งเร็วเหรอ เพื่อนฆ่าเราได้ไง เก็บไม่เห็นได้เลย ว่าตามมาที่น้ำเงิน เนี่ยเราเจอแต่เพื่อนเราไม่เห็นเจอผีบ้างเลยเราอยากเจอผีเราไม่ได้อยากเจอเพื่อน ขอเจอผีบ้างได้ไหมไม่อยากเจอเพื่อนแล้วเนี่ยเบื่อเพื่อนแล้วเนี่ยอยากเจอผีอยากเล่นคนเดียวบ้างแล้วอะแล้วน้องแล้วเราก็อยากเล่นกับน้องได้แต่น้องไม่มาเล่นกับเราแล้วเพื่อนก็ยืนนิ่งอีกแล้วแล้วก็ไม่ชอบเพื่อนแล้ว ไม่ชอบเล่นกับเพื่อนแล้ว ยืนนิ่งอยู่นั่นแหละ กลัวผีเหรอ เราไม่ได้กลัวผีแต่เราอยากเจอผีอะ ผี ผี อยู่ไหน หมายถึงในเกมนะหมายถึงในเกม
แบบผีเป็นยังไง นี่
เฮ้ทุกคนน้องเราจะมาเล่นด้วยเลยน้องเราจะมาเล่นกับเราแล้วเราก็จะ เจอน้องแล้วแต่ว่าแล้วก็อาจจะลงท้ากับน้องด้วยแล้วเราก็อาจจะไม่เจอน้องด้วยแต่ว่าหวังว่าน้องจะ
ทำไมพี่ไม่เล่นน่ะ
เฮ้ย
พี่ไม่เล่น
อ๋อ
พี่ไม่
ว้ายอ๋อเพื่อนเป็นตัวเหลี่ยมๆก็คิดว่าเพื่อนเป็นผีเพราะว่าเพื่อนอยู่ในเงาด้วยแล้วก็
พี่ reset ด้วยนะ
เพื่อนอยู่ในเงาแล้วเราก็เห็นเพื่อนเป็นสีดำๆแล้วก็คิดว่าเพื่อนเป็นผีอะแล้วเราก็ไม่อยากแล้วเราก็ไม่อยากเจอเพื่อนด้วยแล้วเราเบื่อเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ต้องตามเรามาด้วยตอนเนี้ย
ไม่อยู่ดีอ่ะ พี่ก็ยังไม่เล่น
เฮ้ยทุกคนเราเจอสีแดงด้วยแล้วก็มีเสียงฆ่ากันเกิดขึ้นแล้วเมื่อกี้เราหยุดอัดคลิปนะแล้วนึกว่า มันไม่ใช่ผีนี่ ผีมันต้องตัวแหลมๆตาแดงๆหรือว่ามันมีหลายผี แล้วว่ามันต้องมีหลายผีแน่เลยแล้วพี่ก็ตายแล้วรีบเข้ามาเร็ว เอาทุกคนแล้วก็เจอน้องเข้ามาใหม่แล้วนะ
เพียงแต่
โอเคแล้วเราก็จะมาเล่นแล้วโอเคเล่นจน
อัน จอทอดเลยก็สุดอะ
เฮ้ย เราเจอตัวเอง เนี่ย มันมีคนแต่งตัวเหมือนเราเลย
ใช่มาแล้วพี่ อ้าวพี่ไปไหนอะ
เดี๋ยว reset แป๊บนึง เดี๋ยวดูดิมันมีคนแต่งตัวเหมือนเราหรือเปล่า เดี๋ยวไปหาก่อน ไม่มี
แล้ว reset
แล้วไอตัวเมื่อกี้ที่เป็นตัวเหมือนพี่คือใคร
I don't know เกมหลัก
อุ๊ย
มีหลาย
อุ๊ย อ๋อมีสี นี้ด้วยนี้ด้วยสีส้ม
มาเร็ว
สว่าง ไม่เจอไม่เจออยู่ไหนอยู่ตรงไหน
น่าจะอยู่ฝั่งนี้มั้ง น่าจะอยู่
ลอง reset สิ
reset
จะเจอกันไหม
เลยอย่าเพิ่ง reset พี่
ไม่พี่ไม่ได้รี
ไม่เจออะ
ไม่แล้วก็เดินจนกว่าจะเจอแล้วกัน
ไม่เอาผีนะจะไม่ชอบ
แต่พี่อยากเจอผี
น่ากลัว
ไม่เห็นเจอสักวันเอ้ยไม่เห็นเจอเลยเจอแต่ผีไอ้นั่นอยากเจอผีไอ้ที่มันตาแดงๆเพราะมันมีหลายผีแน่เลย
ถ้าเจอผีออกเกมเลยนะ
ออกทำไม มันน่ารักจะตาย
น่ารักเหรอถ้ามี jump scare จะไม่เอานะ
ทุกคน คือแบบ หาผีไม่เจอสักทีอ่ะ คลิปยาวแล้วนะเนี่ยต้องไปเสียเวลาตัดต่อ
ฮะพี่ตัดต่ออยู่เหรอ
โอ้ย ต้องเสียเวลาตัดต่อนะคะ เดี๋ยว
มันต้อง reset ก่อนถึงไปเห็น ไม่มีอยู่เลย
ถ้าไม่เจอแต่ทางตันเนี่ยก็ reset ดีกว่าหาทาง ไม่เจอ
reset ไปเรื่อยๆมันก็เจอที่เดิมแหละพี่
เฮ้ย
ของพี่ที่ไหนอะอ๋อที่นี่ไม่ได้อยู่ ตัว
วิหมุปรับมุมกล้องไม่ได้
ได้เอา
ต้องจอยใหม่แป๊บนึง โอเค เข้ามาใหม่แล้ว ก็ คือ มัน
ปิด
เดี๋ยวทุกคน คือเราเล่นมานานแล้วหาผีไม่เจอสักที ต้องเสียเวลาตัดต่อตอนนี้เราข้ามมาแล้ว ข้าม
ทำไม
ตรงนี้แล้วเราก็คือ
จะไม่ทำ ไม่ดูแล้ว
แบบ21 นาทีแล้ว 22 แล้ว โอเค เราต้องปิดคลิปแล้วแหละหาผีไม่เจอสักที EP หน้าค่อยมาหาแล้วกันนะ บุยบุย